รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ล้านนาธรรมล้านนาไทย สาธุชนใส่ใจ สดับ สาระน่ารู้พร้อมสับ น้อมรับสายทานศรัทธา พระสงฆ์องค์ธรรม ให้พร พระธรรมคำสอนล้ำค่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการล้านนาธรรมล้านนาไทยนะครับเช่นเคยท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมา ติดตามรับชมรายการที่เราจะนำเสนอเรื่องราวของสารธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งควบคู่ไปกับเรื่องราวของการศึกษาค้นคว้าและก็แอวชมแอวพอในเรื่องราวของประวัติศาสตร์ของล้านนา โดยที่ผมจะพาท่านผู้ชมเองนั้นไปแอวพอกอยวัดวาอารามต่างๆในเชียงใหม่และก็จังหวัดใกล้เคียงเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ศึกษาถึงประวัติศาสตร์ตลอดจนถึงความสำคัญตลอดจนถึงศาสนสถานศาสนวัตถุของคนล้านนาเชียงใหม่ที่เปิ้นสร้างมากู้กับเมืองเชียงใหม่มาหลายร้อยปีซึ่งวัดวาอารามเหล่านั้นก็ยังคงความงดงามยังคงความเป็นศาสนสถานในทางพุทธศาสนาเนี่ยไว้ให้เรากราบไหว้สักการะบูชาจนถึงปัจจุบันนี้ เช่นเคยครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดอุโมงค์มหาเถรจันทร์วงเล็บโพน้อยตั้งอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่เองครับตั้งอยู่ถนนใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยเป็นวัดที่มีความร่มรื่นและก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมภายในตัวเมืองเชียงใหม่เพราะฉะนั้นแล้วภายในวัดจะมีความงดงามอันอย่างพ่องประวัติตำนานเรื่องเล่าของวัดแห่งนี้มีอันอย่างพ่องเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมห้ามพลาดครับไปรับชมรับฟังแต่ผมได้เลยครับ ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมกับปาท่านผู้ชมขึ้นมากราบพระพุทธรูปพระประธานพระพุทธปฏิมากรหรือว่าหลวงพ่อใหญ่หรือว่าหลวงพ่อโตอันเป็นพระประธานอันศักดิ์สิทธิ์สำคัญกู้กับวัดโพน้อยหรือว่าวัดอุโมงค์เถระจันทร์แห่งนี้ครับ ตามประวัติศาสตร์เปิ้นอ้างอิงบอกว่าวัดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นจากกษัตริย์ทั้งสามพระองค์สามพระองค์ในที่นี้ก็มีหนึ่ง พญาเมงรายมหาราชหรือว่าพระเจ้าเมงรายของเฮา นะครับองค์ที่สองก็คือพญางำเมืองอันเป็นเจ้าเมืองปกครองเมืองภูกำยาวหรือว่าเมืองพะเยา องค์ที่สามก็คือพ่อขุรามคำแหงมหาราชอันเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองเมืองสุโขทัยทั้งสามพระองค์เป็นพระสหายซึ่งมีความฮักซึ่งกันและกัน ในครั้งที่พระเจ้าเมงรายสร้างเมืองเจียงใหม่โดยที่สร้างเวียงอยู่ที่หนึ่งชื่อว่าเวียงน้อยปัจจุบันก็คือวัดเจียงมั่น เพื่อเป็นสถานที่บัญชาการในการก่อสร้างเมืองเจียงใหม่ แล้วระหว่างที่พระองค์ก่อสร้างเมืองเจียงใหม่นั้นพระองค์ก็ตามแผนการก่อสร้างเปิ้นก็จะได้สร้างวัดวาอารามต่างๆขึ้นแต่ละจุด ตามประวัติศาสตร์เปิ้นบอกว่าสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นั่นก็หมายถึงว่าปอๆกับตอนที่สร้างเมืองเจียงใหม่อายุ หกเจ็ดร้อย กว่าปี วัดอุโมงค์เถระจันทร์แห่งนี้ท่านผู้ชมครับในปัจจุบันนั้นถือว่ามีสถาปัตยกรรมล้านนาที่เก่าแก่ที่เป็นมาตั้งแต่การสร้างวัดไม่ว่าจะเป็นพระวิหารหลังนี้พระประธานองค์นี้ตลอดจนถึงพระอุโบสถซึ่งประดิษฐานหลวงพ่อยิ้มอยู่ในหั้นซึ่งจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวสักกรรมผมจะพาท่านผู้ชมลงไปกราบแล้วก็วัดแห่งนี้ยังมีองค์พระเจดีย์ที่ยังมีความสมบูรณ์เก่าแก่อยู่ที่วัดแห่งนี้ถึงสององค์ด้วยกันองค์แรกนั้นจะอยู่ฝั่งทิศใต้ของพระวิหารองค์ที่สองจะอยู่ฝั่งทิศตะวันตกของพระวิหารแล้วก็องค์ทิศใต้ของพระวิหารนี้ยังมีน้ำบ่อติ๊บที่เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ของวัดอยู่ตัว แล้วก็วัดโพน้อยแห่งนี้ที่เหตุว่าชื่อโพน้อยในอดีตก็คือว่าเปิ้นยังมีต้นโพหรือว่าต้นโพธิอันเป็นต้นไม้ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ปื้นต้นไม้แห่งนี้นะครับก็เลยเป็นวัดโพน้อยแล้วก็ต้นโพต้นนี้ก็ยังคงมีเงาได้เห็นอยู่ปัจจุบันสิ่งเหล่านี้จะเป็นอย่างไรพ่องมองจากฟังจากคำอู้ผมและท่านผู้ชมอาจจะยังบาเข้าใจเตื้อเดียวผมจะพาท่านผู้ชมลงไปพอตั้งลุ่มกันนะครับเดี๋ยวเราลงไปกราบพระหลวงพ่อยิ้มด้วยกันตัวนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมเข้ามาอยู่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญภายในวัดอุโมงค์มหาเถระจันทร์หรือว่าวัดโพน้อย ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อสมใจนึกซึ่งก็เป็นพระอุโบสถของวัดนั่นเองครับหลวงพ่อสมใจนึกนั้นถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความอัศจรรย์อยู่หลายอย่างด้วยกัน ซึ่งหน้าพระพักตร์ของหลวงพ่อนั้นสามารถเปลี่ยนได้ถึงเก้าหน้าด้วยกัน ซึ่งวันนี้ผมก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อท่านเป็นพระคุณเจ้าอันจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้ที่จะได้มาให้ข้อมูลนะครับประวัติเกี่ยวกับหลวงพ่อสมใจนึกว่าเหตุใดหลวงพ่อถึงได้ขนานนามว่าเป็นพระพุทธรูปที่เปลี่ยนหน้าพระพักตร์ได้ถึงเก้าหน้าด้วยกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองไปศึกษาข้อมูลจากหลวงพ่อกันนะครับและเหตุผลที่ฮ้องว่าหลวงพ่อสมใจนึกนี่นะครับ
เป็นเพราะอัน ศิลปกรรมแล้วก็แสงเงา
ครับ
แล้วก็บุญญาธิการของ องค์หลวงพ่อ
ครับ
ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญเนี่ยวัน
ครับ
โดยหลวง ท่านเจ้าอาวาส ได้ลืมปิดไฟ
ครับ
ก็เลยเอ๊ะ พอมาพอมาดูกรรมเอ๊ะอย่างหน้าหลวงพ่อเปลี่ยน
ครับ
ก็เป็นเป็นคล้ายๆเป็นหน้ายิ้มอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยลองลองเล่นดู ก็ ปรากฏ เป็นพระพักตร์เปลี่ยนเป็นหน้ายิ้มหน้าบึ้งหน้า
อ๋อเปลี่ยนเป็นรูปแบบต่างๆตามไฟที่เขาปิดเปิดครับผมว่า
จ้ะ จ้ะตามไฟตาม
ทราบว่าเปลี่ยนได้ถึงเก้าหน้าพระพักตร์ด้วยกัน
ก็แล้วแต่ว่า
บุญญาธิการของคนมาพอครับ
เขาจะดูอ่า แล้วแต่บุญญาธิการคนที่มาพอ
อ๋อ ครับเป็นอย่างอี้มาเมินหรือยังครับหลวงพ่อครับ
เป็นมามาได้ที่ค้นพบนี่ก็ประมาณเนี่ยก่อนก็หลังที่อันบูรณะเนี่ย
อ๋อหลังจากที่บูรณะเมื่อปีห้าห้าที่ผ่านมา
อ่า อ่าหลังจากที่บูรณะ
ครับแล้วก็ศรัทธาประชาชนทั่วไปเปิ้นมา กราบไหว้สักการะบูชาอย่างไรครับ
ส่วนมากถ้าจะมาก็ ส่วนมากอันโบสถ์นี้จะปิดไว้ปิดล็อกไว้ล็อกใส่กุญแจไว้
ครับ อ๋อ ครับ ก็จะเปิดเป็นบางเวลา หรือว่าช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญ
ก็ ถ้า ถ้ามาจะเข้ามากราบหลวงพ่อสมใจนึกนี่ก็ พยายามมากันเป็นหมู่คณะ
อ๋อ
ฮะเป็นหมู่คณะสัก
ครับ
เป็นกลุ่มอะ
ครับ
เนาะแล้วก็มาคุยมาขออนุญาตท่านเจ้าอาวาส
อ๋อก็จะได้เข้ามา
นะฮะ
สักการะนะครับเนาะ
ท่านเจ้าอาวาสแล้วก็จะได้เข้ามากราบไหว้บูชาสักการะบูชา
ครับผม
สาธุสาธุ
กราบขอบคุณหลวงพ่อครับ ครับท่านผู้ชมครับอย่างที่เมตตาของพระคุณท่านได้เมตตาอธิบายเรื่องราวเรื่องเล่าของ วัดอุโมงค์แห่งนี้นะครับซึ่งอย่างที่เราทราบกันว่าสร้างมาเจ็ดร้อยสามกว่าปีปีนี้เป็นปีที่เจ็ดร้อยสามปีของเมืองเจียงใหม่ซึ่งถ้าท่านได้ขึ้นมาเมืองเจียงใหม่ได้มาไหว้วัดเจียงมั่นก็ดีได้มาไหว้พระทัวบุญตามเก้าวัดสำคัญสำคัญในจังหวัดเจียงใหม่ก็อยากจะฝากวัดอุโมงค์มหาเถระจันทร์หรือว่าวัดโพน้อยที่นี่เป็นที่กราบไหว้สักการะปูจาเข้ามาทำบุญตลอดจนถึงวัดแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของอุบาสกอุบาสิกาโดยทั่วไปเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะนำเรื่องราวเหล่านี้มาฝากท่านผู้ชมที่วัดโพน้อยที่นี่หรือว่าวัดอุโมงค์มหาเถระจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ที่นี่ด้วยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณที่มีความเกี่ยวข้องกับชื่อวัด อุโมงค์มหาเถระจันทร์หรือว่าวัดโพน้อยที่นี่นะฮะ เหตุผลที่เปิ้นฮ้องว่าวัดโพน้อยท่านผู้ชมลองหันไปดูตั้งหลังนะครับต้นโพที่มีความเก่าแก่อันอยู่กับวัดอุโมงค์มหาเถระจันทร์นี่มาเมินมีลักษณะเป็นต้นโพที่โคนต้นลำต้นจะ น้อยหรือว่าเล็ก ก็เป็นที่มาของชื่อวัดว่าวัดโพน้อยแต่ปัจจุบันนั้นตามชื่อที่จดกับสำนักพุทธก็เป็นชื่อวัดอุโมงค์มหาเถระจันทร์วงเล็บโพน้อยเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับวัดแห่งนี้เป็นวัดที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เป็นวัดที่มหากษัตริย์อันเป็นผู้สร้างนครเจียงใหม่ก็คือพญาเมงรายเป็นผู้สร้างขึ้นเมื่อเจ็ดร้อยสามปีที่ผ่านมาตลอดจนถึงพญากือนาซึ่งมีความนับถือต่อบวรพุทธศาสนาต่อพระมหาเถระจันทร์ซึ่งจำพรรษาอยู่ที่นี่ก็เลยได้ใส่ชื่อเป็นวัดอุโมงค์มหาเถระจันทร์จนถึงปัจจุบันวันนี้รายการล้านนาธรรมล้านนาไทยก็ต้องขออนุญาตนำเรื่องราวสาระดีๆอย่างอี้จากลาท่านผู้ชมไปก่อน ท่านผู้ชมครับท่านไหนอยากจะแนะนำวัดวาอารามต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ที่ท่านอยากจะทราบประวัติท่านเคยหันเคยพอมาแล้วแต่ยังบ่ฮู้ประวัติที่ชัดเจนก็สามารถติดต่อเข้ามาในรายการของเราได้ทางรายการของเรายินดีที่จะนำท่านผู้ชมไปศึกษาเรื่องราวของวัดวารามแห่งนั้นแล้วก็นำมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมผ่านหน้าจอโทรทัศน์แห่งนี้ด้วยนะครับ วันนี้ช่วงแอววัดก็คงจะหมดเวลาลงเต้าอี้ก่อนครับช่วงต่อไปน่าสนใจท่านผู้ชมครับกับช่วงสนทนาปัญหาธรรมะท่านอาจารย์จะเอาล้านนาไทยล้านนาธรรมอะไรอย่างนำมาฝากกับหมู่เฮาในวันนี้เพราะฉะนั้นไปรับชมพระอาจารย์พร้อมๆกันผมก็ลวดลาท่านผู้ชมไว้เต้าอี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ